อ่ะ
เนี่ยก่อเซ็ตงัวน้อยเกียกตม
งัวน้อยเกียกตมเลยได้บัด เอาเพียสดๆเฮาใส่เว้ย
บายบักเขียแล้วมันบายตาข่อยคันได้อบัดนี้
เออนี่นี่นี่เอา
บิว
เอาบ่ได้กินของดิบดอก
<laughs> บ่ดิบปานใดดอก
อืมอืม
สะระนงสะระแหน่ผักหอม
เอาเปล่าแล่น มันก็คือให้มันจะไปตี
เอาถือค้อนคือจะไปตีพ่อทินเนาะ
แบบเหมือนเม่มปาก ข้อก่อนนักก่อนเว้ย ไปอยู่อย่างเอามามามาเอาค้อนมาค้อนมาตอกเป็ก
มื้อนี้เขาเว้าพื้นพ่อใหญ่ถินเมื่อวานนี้กับ อันนี้มื้อนี้ก็มีมื้อบางหันก็มี
เดี๋ยวคุณเว้ย
ไข่เอาถ้วยขี้ปลามาแนวสิไข่นำเป็นสิไปทานแต่มันมนุษย์จะขอได้
มาอยู่บ่
เนี่ยมาสักทีเพิ่นอ่อนเบิดมื้อเว้น
สวัสดีจ้าฮักอีสานบ้านเฮาจ้า มื้อนี้ทีมงานเฮาตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเด้อค่ะ
ตีสาม
ตีสามบ่แม่เกาะ
ตีห้า
เออ
หนูเพิ่งตื่นตีสี่ว่าหั่นนะ
แล้ว
จ้า
ตี
วันนี้วันอะไรคะวันดีหยังคือได้กินซี้นแต่เช้าแท้
วันดีวันมงคล วันวันมงคล
วันมงคลบ่
มงคล
เอาเสาลงหลุมบ่มื้อนี้
เอาเสาลงหลุมบ่แม่นแต่งงานหรอกเสาเอกเสาโท
จ้า เสาแท้เสาแท้ตัวนี้บ่แม่นเสาปลอม
อืม เอามาให้แน่โคกสิขีดนู่นน่ะ
เนื้อสี่กิโลเด้อค่ะมื้อนี้
อืมกะไก่อีก
กับอย่างอื่นนำเนาะ
ถ้าเจ้าของช่องสิจ้ำจุเบิ่ง
ล้างผักหอมไม่เคยจะไป
<laughs> เนื้อเป็นตาซอยจุคือหยังนี่ตัวเนี้ย
ไปล้างผักหอมน่ะ
เอาสิผู้ซอยไปจ้ะ
พูดล่ะ
บ่บ่ผุดตีนจืดเบิดล่ะ จังว่าเฮ็ดล้างใส่ใส่ขึงนั่นเลย
เนื้อเพิ่นก็มาส่งใหม่ๆบางหันแล้วจ้ะ
เพราะแต่ก็ใส่กระจาดทั้งห้างนั่นเด้อ
ซอยแล้วก็มีบีมีเพียซั่นตัว
อืม สิเฮ็ดให้กินอยู่ดอก
มีต้ม ซอยลาบซอย อร่อยอร่อย
อืม
รับแขกเนาะค่ะ
อืมเออไล่กันน้องมา อันนั้น
อืม
มาค้ำมาคูนภาษาอีสานเฮาเนาะ
จ้ะ
ค้ำคูนนูนขึ้น พี่เดใส่อักพี่จังสิไปยกไปย่อ
อืมปุ่นเตรียมไว้เบิดแล้วค่ะ
ต้นน้ำกล้วยต้นอ้อยเนาะกล้วยเนาะอ้อยเป็นไงวนอยู่คู่อยู่คู่ อยู่คู่ทั้งหลังเจ้า
หลายแนวค่ะมื้อนี้แล้วก็ปู่ถินกำลัง สิต้มเนื้อ
ต้มเนื้อนึ่งข้าว
ข้างหม้อต้มเนื้อ
นึ่งข้าวก็ห่อละพุ่น
ต้มเนื้อเปื่อย
ไอ้คนพูดอะไร
โอ้ยย่างเข้าไปในหัวหน้าเอ้ยแนมลง
ข้าวเหนียวก็ห่อแล้วเด้อค่ะ
ถ้ามันบ่พอก็เอาขึงน่ะไป
พอแล้วสิจุแล้วเด้อค่ะ
อืมเฮ็ดให้เพิ่นก่อนเอาจานมาแหน่ไปใหญ่ก็ได้
อ่าจุจุ
แกงแก้วให้เพิ่นก่อน
ผักหอมซ้ำกันกับเฮาเด้อเพก
บ่แม่น
ผักหอมเฒ่าซ้ำกันกับอยู่บ้าน
มันหอนหลายเนาะ
แม่น อยู่บ้านก็ซ้ำนี่แหละ
เขาปลูกธรรมศาสตร์เป็นจังซี่แหละ
แม่นอีหลีตัวนั้นต้นใหญ่
ของเฮาก็ต้นใหญ่จนสิออกดอกแล้ว
มันคัน
เราบ่ได้เก็บขายตลอดเนาะ
ใบมะกรูดอยู่ไสคือบ่เอามาเฮ็ดแก้วก่อน
โอ้ แต่หอมๆใบมะกรูด
ใบมะกรูดมานำ
บรรยากาศเงียบๆแน่เพราะว่ามันตีห้าพี่น้อง
อืม จะได้ไร
อืมแม่ก็แม่ก็สิจุบ่บัดนี้
อืมเฮ็ดให้เขากินนำกันตัว
ผ้าขี้ริ้ว
อืมเบิ่งสิมึง
ผ้าขี้ริ้ว
เอาบ่ได้กินของดิบดอก
บ่ดิบปานใดดอก
อืมอืม
สะระนงสะระแหน่ผักหอม
ของถูก
ผักกับครบครันนะคะ อืม
เอาเอาแม่เอกเอก
เอา
เอาตับมันให้เอาจักน้อยหนึ่ง
ปถินแล้วสิจุตับแล้ว
อืม
ตามระเบียบธรรมเนียมประเพณี
อืม
จุแต่ตีห้าเลยเฮามื้อนี้
ก้อยเลิก
ก้อยดึกเด้
ก้อยไข่สีแจ้ง
บ่ก่อยดอกเขาจุ
ก้อยซอดแจ้งตรงเนี้ย
มึงไปซอยลาบบ่ได้จูเข้ามาสิแล้ว
ซอยซอดแจ้งเขาเอิ้น ซอยลัดหุ่งติ
เขาเบิ่ง
ซอยลัดหุ่งติผู้ทิน
เบิดขนาดพี่น้องไอ้ซอยลัดหุ่ง
ซอยลัดหุ่งเนาะ มื้อนี้มื้อเอาเสาลงหลุม
อืม
ผู้ใดล่ะเอาเสาลงหลุม
อืม
สร้างนะเว้ย
อืม
เป็นพวกลง
ถ้าเป็นของบ้าน
ว่า
เป็นเป็นฝ่ายเบิ่ง แล้วลงหลุมมันลงหลุมแถมัน
ลงหลุมแท้มื้อนี้บ่แม่นหลุมปลอม
สัน
ของก็ไม่ใช่ของปลอมของจริง
อืม
สันวันดีมันเบิดบ้านเฮาบ้านน้องแสงใหญ่นี่มีประมาณ
เบิดศาสนาพุทธมื้อนี้ละเบิด
เจ็ดแปดหลัง
เบิดที่เบิดแดน
ๆสามมีนาคมเนาะ
บนตะบ้านนี่เบิดสุด
คำ
เดือนสี่ออกไม้คำหนึ่ง
สี่ออกไม้คำ
ท่านบอกวันที่กับวันที่สามเดือนมีนา
มัน
ท่านเดือนลาวกับเดือนเดือนสี่
อืม
ออกไม้คำหนึ่ง
แต่ต้องสิหมุนมาบ่ตรงกับวันที่ตลอดเด้
ดีที่สุดมื้อนี้แต่ว่าเฮ็ดมื้อใดก็ดีเบิดนะแต่ว่าเฮาก็เน้นการเป็นมงคลเนาะ
ฤกษ์งามยามดี
อืม
ว่า
กินแต่เจ้าของบ่
งั้นพี่น้องสิจู้ให้เบิ่งก่อน
ทดสอบเบิ่ง
มันหอมนะมาซอย
สมซาสมรือ
อืมเอาหัวมาใส่เขา
เล่นเรียกโอดเอก
หยิบเอารถ
เอาแบบบุฟเฟ่ต์แล้วมาตัวไหนโอ้พี่น้องสดๆถ้าจะเอามาจากโค้งมัน
ฟังกินน้ำเพิ่นบ่ได้ผิดพยาธิ
อืม
เฮาพิษแต่มันหน่อย
อืมเอาผิดพยาธิคันได้กินนะลูกว่าขึ้น ขี้กระตือกหลาย
โอ้ยขาพยาธิบ่ผิดกฎหมายเลย พยาธิมันตายสูญพันธุ์คักแน่
อันนี้บ่กินแต่น้อยแล้ว
แต่
พ่อแม่กินเบิดอ้ายน้องกินเบิด
กินมะเขือ
โตบ่กิน
มันจะพอจะแม่กินมะเขือถือเสียบังคับแม่พ่อ ถ้าสิกินได้ บังคับให้ลูกกินมะเขือ
คือเพิ่นว่าอั่นเจ้าคือบ่กินนำหมู่คือให้แต่หมู่กินแท้ กินบ่ได้จ้ะพิษพยาธิ
ซื้อมาให้เบิ่งซิ
<laughs>
บ่ให้ไผเอื้อน
ซื้อให้แต่แม่ยายเกาะละกิน ผู้เพิ่นกินได้ก็ให้เพิ่นกินแทน
ใช่ไหมเขา
เราบอกเองไปตลาด
ว่าเขาจะถามหาแม่กลัวแม่กลัวเราไปใส่เนาะเขาสิว่าแล้วไปน้ำหอยหรอบ่
อืม
จ้างเขาก็บ่กล้าไปขายถ่าน
คนคนคนถามไปน้ำหอยหรอบ่ก็มี
ไปเอา
ไปไสล่ะหอย
เอาแต่คนยัง
บ่ไปบ่
บ่คนตาย
เป็นหยัง
พี่น้องเอ้ยสีขาวนี่เด้อ
อืม
พี่น้องป้องปาย <laughs> กินเพื่อดอกจ้ะ
อืมต้องไปเองอืม
แม่เกาะกับพ่อทินแล้วสิกินเพื่อมื้อน่ะ
เออ
โอ้ซุมนี้ขอลา
น่าแนวใด
ฟันบ่ฟันเอาบ่ได้
เนื้อมันหยาบ
เนี่ยเลี้ยงตุ่ม
เนื้อเนื้อต้มมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ต้มฟัก
มีเอ็นติดนำตั่ว
อืม
ยามต้มเปื่อยมันก็แซ่บแหล้ว ยำกรุบกรุบโลด
กินมันจักหน่อยจั่งซี้เนื้อเสียดแล้วมันต้มแซ่บ
วันที่สามมีนาเด้อค่ะ มาเด้อบัดสิว่าบ่เอิ้น <laughs> มื้อสันวันดี
ถ้าสิเอิ้นได้เอิ้นน้องได้แบบว่าไม่ให้เขากินซอยก่อยเพิ่นยากเพราะว่าบ่น้องแสงปลุกบ่นี้ยังกะเบิ่งบ่เป็นเท่าไรหลัง
อืม จ้ะ <laughs> บ่มีผู้อยากตื่นเช้าดอก ถ้าบ่แม่นเจ้าภาพ <laughs>
แล้วเจ้าภาพมึงบ่ตื่น
เจ้าภาพนั่นสิตื่นอยู่ว่าหั้น ยำยำยำว่าซั้น
เจ้าภาพ
เขามาไว้อีหยัง
เพิ่นยังก่อน
ทีมงานกินเบิดบ่
อืม
สร้างบ่ได้กิน <laughs>
ผัวประสำเพราะเราซื้อหยังก่อน
เฮา บ่กะหล่ำมาปาดเข้าหัว อ่ะ
เนี่ยก่อเฮ็ดงัวน้อยเกียกตม
มาหน่อยเกลือต้มได้บัด เอาเพียสดๆเฮาใส่เว้ย
บายบักเขียแล้วมันบายตาข้อยคันเด้อบัดนี้
เออนี่เด้นี่เอา
งัวน้อยเกียกตม
อ่า อ่ะ ร้านกับร้าน
อยากซอยจุดิล่ะ
อืมอยากจุบ่หือ ลุกขึ้นมา
อืม
คันนอนก็ลุกขึ้นนะ
อืม ดีแล้วเอกเอ้ยเอา
อืม
ไม่กินไม่ได้เขาเด้อ
โอ้ยเศร้าไทยซะเถาะจะ
พุ่น
งาลูกไป
มันยากเถาะ
ได้กินได้แต่ของครับ
ไปจ้ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ ค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องทุกคนเนาะค่ะที่มาซอยในงานยกเสาเอกเสาโทในมื้อนี้เนาะ บ่ว่าสิเป็น ผู้เพิ่นมายกเสาซอย ผู้เพิ่นมาร่วมงานเนาะค่ะ หลักๆก็คือแม่กอกับพ่อถิ่นเนาะที่เพิ่นเตรียมอาหารซอย ก็ บ้านอยู่อุบลของฟางหลังนี้ ฟางก็ตั้งใจว่าเฮ็ดไว้พักผ่อนเนาะยาม ไปหาย่าเกาะหรือว่ายามไปถ่ายคลิป หรือว่ายามไปเยี่ยมญาติ พี่น้องอยู่นั่นก็ พอสิได้มีหม้องพักเนาะ เพราะปกติฟางก็นอนอยู่กับย่าเกาะเนาะยามที่ไปยามไปอุบลฟางก็นอนอยู่กับย่าเกาะ นอนอยู่กับปู่ถินเนาะ ก็ ถือว่า จาก ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮานำแล้วก็ด้วยญาติพี่น้องที่ซอย เหลือซอยงาน ปู่น้องเชโล ปู่น้องเชโล ปู่ชื่อหยังปู่สำเริง
ผู้สำเริง
แม่น ปู่เราก็บ่ค่อยได้ออกคลิปนำดอกปู่แท้ๆน่ะ
ซื้อผู้สำเริงกับผู้สำเริงแม่
แม่นหรือว่า
แม่ก็ซื้อแม่ฟางกับแม่เจี๊ยบ
อืม ก็ เราก็บ่ค่อยได้ออกคลิปนำเนาะ แต่ว่าเราก็ก็พอได้เห็นเราอยู่ปู่น้องเชโลก็ได้ปู่แท้ๆก็ได้ คือพ่อของสามีนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เกษียณแล้ว เราก็สิมาออกคลิปนำดูๆอยู่ดอกจ้ะแต่พี่น้องอาจสิบ่ฮู้ปานใด
ได้กินชานมไข่มุกได้ใช่ไหม
ครับ บ้านหลังนี้ก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงแหน่ ปู่ซอยแหน่ย่าซอยแหน่เนาะค่ะ แล้วก็ที่ตรงนี้ฟังซื้อต่อจากสาวลินฮักอีสานนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปช่องฮักอีสานบ้านเฮาด้วยจ้า
มีเด็ก
รักไหม ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย
ๆมีเด็กๆเยอะเลย
อืม มีเด็กๆเยอะเลย เพื่อนน้องเชโลก็เยอะแม่นบ่โอเค
ธันวา
ครับ
ตุลา